สวยงาม สวยงามพระรามเก้า
หมู่บักแตงเพิ่นนะ
ครับ
เก็บทางปี
สี่ดอก งาม
เปิดให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อค่ะ น้อยตุ้มใหญ่ เป็นหมู่เป็นหมู่เลยค่ะ
มั่นใจเลยว่าเจอดอกใดต้องงามดอกนั้น สวยงาม เป็นหมู่เลยนะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าจักดอกครับ แต่บ่เป็นบนนี้บนนี้
ใกล้ๆ กัน
ใกล้ๆ กัน
ดอกเห็ด แดงงามขนาดเลย ดีเลย
ครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันมื้อที่สองนะครับผม อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยานะครับผม มื้อนี้ตามสัญญาครับ สเต็ปที่สอง หนักขึ้นกว่าเก่าแล้วครับผมมื้อนี้
ดอยใหญ่ค่ะ
มื้อนี้ดอยใหญ่ครับ ดอยนี่เคยมาแล้วสองสามครั้งแล้ว เมื่อ
สองค่ะ
สองบ่
เออ พี่
อ๋อ เมื่อ
มื้อนี้เป็นร้อย
เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับผม อันนี้เป็นสเต็ปที่สอง พี่น้องท่านลุ้นนะครับ ว่ามันสิโหดส่ำใด แต่โหดแน่นอนครับ ดอยนี่ แต่เอาตะกร้ามา
สองใบ
คนละสองใบนะครับมื้อนี้
มาลุ้นนำกันค่ะว่า
ง่ายกว่าหมู่
สิเต็มบ่
ลุ้นนำกันว่าสิเต็มบ่ ฝากพี่น้อง ก่อนเข้าชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยครับผม ไปพี่น้องลุ้นนำกันครับ ไปพี่น้อง พู้นละครับ จุดหมายเฮา สูงๆ พู้นละพี่น้อง
เออ พู้นเด้อ นี่แต่กระต่ายใหญ่ๆ เด้อค่ะพี่น้อง
จุดหมายพู้นนะ
แหมดอยสูงๆ พู้นแหละจุดหมาย
ย่างอ้อมป่า ป้าพี่น้อง ลุยนำกันครับผม
ไม่สุดยอด ท่านหอดเลย มาตามหัวผม
อ้าว ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง
จุ่มใหญ่
เห็ดแดงเลย
จ้ะ
ขึ้นดอยสูงพี่น้อง เป็นกำลังใจได้ให้เด้อพี่น้อง ป่ะพี่น้องลุ้นต่อครับ ดอกบานพี่น้อง
กำลังบาน
งามเลย ผมมั่นใจเลยว่าเจอดอกใดต้องงามดอกนั้น สวยงามพี่น้อง
งามคัก สีแดง งามแฮงพี่น้อง กอแดงใหญ่จ้ะ
จูมอยู่ก็มีเนาะ
ค่ะ แดงงาม สีสด แดงสดเลยค่ะพี่น้อง
จุ่มงามเลยเนาะ ดอกแก่ก็มีด้วยครับ ดอกแก่ ดอกแก่ดอกขาวแล้ว เห็นเนาะ
ใบไม้เขาปลูก
ใบไม้ลาย
เอ้ย จุ่มส่ำนี้พี่น้อง
ออกแต่เห็ดแดงเลย งาม เห็ดแดงกับเห็ดไข่เนาะ
ออกเป็นหมู่ค่ะ
งามๆเลยพี่น้อง ขาใหญ่ ขาใหญ่
ๆ ขาใหญ่ๆ ตันๆ
จุ่มเลยครับ กำลังขึ้น นี่ก็ดีจักหน่อยให้เนาะ
มันกำลังขึ้นเนาะ
กำลังขึ้น
เพราะว่าดอกบานบ่เห็น
นี่ขาหน่อยเถอะ เห็นเป็นหมู่เลยนะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าจักดอกครับ แต่บ่แม่นบ่อนนี้ อีกบ่อนหนึ่ง
อยู่ใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ดอกนี้ นี่เกือบเหยียบ
สามสี่ดอก
เกือบเหยียบ
นี่
เหยียบ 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 ส่งคือเลยนะพี่น้อง คุ้มค่ากับการเดินทางขึ้นมาดอยสูงๆเลยครับ
นี่เขากำลังออกได้นี่
กำลังออก
เพราะว่าดอกบานบ่ค่อยเห็นเนาะ
เฮ็ดจั่งใด๋เฮาสิได้กลับบ้าน เห็ดออกหลาย เห็ดออกหลาย บ่อยากกลับบ้านแล้วพี่น้อง
เอ้ย
ขาเนี่ย ขายาวหลายเลย มันมีหลายดอกพี่น้อง แต่ว่าสิได้จักดอกบ่รู้ครับ
ดอกบานเขาก็มี นี่
เหยียบเด้อนะ เหยียบ
ตุ้มน้อยตุ้มใหญ่
ตุ้มน้อย
ออกเป็นหมู่เป็น
มันใหม่เห็นบ่ มันใหม่ เออ
นี่แม่ แถวนี้แหละเนาะเห็ด
เนี่ย พี่ทางล่าง
ข้างล่างก็มี
นี่ดีสิ งานจะเหยียบเห็ดกัน
พี่น้องเก็บเลยเนาะค่ะ
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลย ตัวนี้ได้อยู่ค่ะแข็งๆพี่น้อง
นี่ เออ
ว้าว
รุดจ่อย
อ้าว เอามีดออก
เก็บนี่นะ ตัวนี้ เก็บเลย
เอาแต่ดอกใดเด้อ
เอาแต่ดอกใดนะแต่บ่ได้เบาเด้อครับ เอาไปกะไปทิ้งคือเก่า
มีบ้านมีจูมนะ งามงามพี่น้อง จับเต็มไม้เต็มมือดีขนาดเลยค่ะ
เอาดูดิ ได้บ่
ตรงนี้บ่ได้ค่ะแตกแล้ว เอาไป
เอาดอกขึ้น
เออ งามพี่น้อง
สวยงามสวยงามพี่น้อง
ใบไม้เขาหลายก็คุ้ม เออ ขานี่ ขาใหญ่ๆอวบๆพี่น้อง นี่เห็ดกอดอกหนาพี่น้อง ดอกหนาๆ เสียงเต่าพี่น้อง
ครับ อาจสิเว้าเสียงบ่ค่อยดังปานใดเด้อพี่น้อง คือผ่านๆมาแหละครับ เสียงบ่ค่อยดังครับ
น้องเห็นบ่คะ อ๋อ งามค่ะ หัวหลุม
ตัวนี้กำลังเป็นจุ่มนิดหน่อย
จุ่มน้อยๆค่ะ
ถ้าเป็นเห็ดไข่เนี่ยหนักกว่าอย่างดีเลย
แม่น เห็ด
เห็ดนี่มีรสชาติหวานนะครับ หวานนิดๆ อร่อย
กรอบ
อร่อย นะแซ่บ
พี่น้อง กลุ่มนี้มีหลายดอกเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งในสายตาประมาณเป็น 10 เลยค่ะ
พี่น้องเบิ่งตามกล้องไว้เลยครับผม บ่ตัดเด้อครับ ถ่ายยาวเลย
ถ่ายยาวเลยเด้อค่ะพี่น้อง ไป
นี่พี่น้อง สองดอกงาม
เฮ้ย นี่มีสามดอกเด้อ ขาแม่ มักแต่ขาเขานี่แหละค่ะ
เอาบ่ หน่อยๆ
จะแม่นอวบ จะแม่นอ้วน
เอาข้างล่าง นี่ แดงครึ่งๆ ดอกใหญ่ครับ
เต็มมือบึ๊บๆ
จุ่ม
จุ่มหน่อยๆ เขาก็ยังมีอยู่ค่ะ
เฮ็ด ดอกล่าง
อีกบ่เจอ
ได้บ่ข้างล่างก็ยัง
กินได้สิ
เฮ้ย บ่แม่น ดอกไม้
ตาลาย
ดอกไม้สีแดงนี่ต้นนี้ นี่ยังเห็ดอยู่
ได้อยู่
อันนี้ ได้อยู่ เด่นใส่เห็นว่านั่นน่ะ
ได้อยู่พี่น้อง
ได้
ใบตองเขาหนาเนาะ
แม่น ใบตองกุง
คุ้มค่ะ
ใบตองกุงหนา
คุ้มเห็ด
อุ้ย เห็ดโป่งโดงเลย ได้อยู่นี่น่ะ
เอาดอกแตก โอ้โห
ที่ใต้ใบไม้ ค่อยๆ จับขึ้นนะ มือจับขึ้น นั่นนี่เห็นบ่ เออ เห็นบ่ ใต้ใบไม้
บ่เคลียร์บ่เห็น
ต้องจับขึ้น ไปเคลียร์ลมเลย
เพราะว่าบ่อยากเอามือจับนะ บ่อยากเอามือเคลียร์น่ะ ย่าน มือย่าน
น่ะ นี่เห็นบ่ เคลียร์น่ะเห็นเลย
เป็นหมู่เลยค่ะ บ่อนนี้หลายดอกเลยพี่น้อง จุ่มใหญ่ๆ ขาอวบๆ ค่ะ
จำงามเลยพี่น้อง
แป๊บเดียวพี่น้อง
แป๊บเดียวสิเต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง เห็ด
หมู่เดียวเด้อค่ะ
ถ้าเคลียร์หาข้างล่างมีเลยนี่เนาะ
สะออนดอกเห็ดเด้พี่น้อง งามหลายค่ะ เห็ดกอแดงเขาจะมีน้ำหนักเด้อค่ะพี่น้อง คันดอกจูมนี่
สองดอก ใบไม้มันหลายพี่น้อง
ต้องเคลียร์หา
ต้องเคลียร์หาครับ บางทีเคลียร์เขาก็ล้มก็มี ดีเห็นบ่ เห็นบ่ ดี เห็นแค่วายอยู่
งาม
โอ้ยดอกใดสีบ่งามเด้อครับ
เบิ่งขาพี่น้องเด้ง ออกเป็นเดินเป็นเดินเลยเนาะ หมู่ใหญ่เลยค่ะนี่
สับเก็บเห็ดไข่เลยพี่น้องบ่ต้องเอาก็ได้
ปวกเจาะ
เอาได้บ่บ่ต้องเอาดอก ถ้าเอาบ่เลือกเต็มกระตาแล้วพี่น้องบัดนี้ พี่ก็พี่เอาได้บ่นี่ เบิ่งเอาได้บ่นี่
อุ้ยเบิ่งนี่
ดอกนี้ตัวนี้จุ่มกันอยู่
มันนี่เน่าไหมพี่น้องไหวเนาะมีแต่เน่าเลยค่ะบ่ได้
ดอกไงครับ
ตัวนี้เอาไป ออกเป็นหมู่เป็นเดินเลยพี่น้อง ยับยับไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไต่ไป ข้างล่างก็มี
เห็ดเลย ออกก็เดินไปเดินไปเนี่ยโอ้
โอ้โห
สี่ดอก งามเลย
เปิดให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อค่ะ จุ่มหน่อยจุ่มใหญ่ เป็นหมูเป็นหมูเลยค่ะพี่น้อง ขึ้นมาบ่ผิดหวังเลยค่ะนี่ตัวใหญ่ เก็บทางผีก่อนจ้ะพี่น้อง
ผู้ใดบ่ได้เบิ่งจบคลิปนี้ถือว่าพลาดเด้อพี่น้อง
เฮ็ดงามแห้งค่ะ
จูม เออนี่พี่น้องสี่ดอกนะ
เบิ่งกันยาวๆเลยจ้ะพี่น้อง
แดงใหญ่พี่น้อง
สวย
เตรียมตะกร้าแล้วพี่น้อง
แดงจึ้งคือ
ข้างล่างข้างล่างเห็นบ่พี่พี่พี่ พี่ มีหมู่เขาอยู่ทั้งหมดนี้
หมู่ใหญ่เลย
ได้บ่นี่ ถ้าบ่ได้ก็ต้องเอา
ได้อยู่ค่ะพี่น้อง ตัวนี้เน่า
ตัวนี้เน่าแล้ว
เพราะว่าเนี่ยค่ะ สีขำ
ดอกเกียร์ละล่ะ
กระดอกเก
เออเกียร์
เอาบ่ได้เลยจ้ะ
ดีๆตัวนี้ดี ข้างล่างเคลียร์เบิ่งนี่ค่อยๆเคลียร์เปิด คิดว่าตรงนี้
นี่ได้อยู่จ้ะพี่น้อง โอ้สวยสวย
เห็ดนี่พี่น้อง
โพดโพเนาะ
ใส่เวลาบ่พอข้าวหรอก
เต็มตาจ่อย หมู่ใหญ่คัก
ตะกร้าบ่ได้ใบน้อยเด้อพี่น้อง
กะใบใหญ่เด้อค่ะ
ใบใหญ่เด้อครับ ใหญ่ผมถือใหญ่กว่านี้ครับพี่น้องผมย่างขึ้นเขาสูงกว่าโพด
หนักแฮง
ครับ แต่ลำพังเสบียงนี่ครับพอแห้งแล้วครับ ภูเขานี่สูงชันเด้อพี่น้องบ่เล่นๆเด้อครับนี่
ตูมใหญ่ครับพี่น้อง เต็มไม้เต็มมือดิค่ะ สอง
สองดอกสองจูม
อันนี้ขี้ย่างด้วยค่ะ
เห็ดแดงรู้สึกว่าจะหลายเนาะ จะน้อยน่าจะเป็นเห็ดละโงกเด้อพี่น้องพงนะพี่น้อง ไป จุ่มกันเด้องามแฮง เปิดให้พี่น้องเลย สวยงาม
แดงงามขนาดเลย
เลย พี่น้อง สวยงามครับ สีแดงสดดีเนาะตัวนี้เนาะ
แดงสดเลยค่ะ
สดเลยพี่น้อง
สวยงามสวยงาม
แน่นเลยแล้ว มีจะจุ่มจุ่มเดียวว่า
สอง
สอง
น่าจะสองรอสองอีหลีค่ะ
เก็บเลย มีกี่ดอกลุ้นสิ ดอกเดียว ใส่ผมใหม่ นี่ดอก
ดอกนั้น
มันก็จะเป็นทรงเป๋
<laughs> เขาเหยียบเลย
ๆพี่น้องสวัสดี
ขาขาว
ๆดอกนี้ได้ปะ
ๆไม่ได้
ห้อยเขายางเหยียบ
เขายางเหยียบปีดปีด
ยางเหยียบคนเก็บอยู่แถวนี้ยังห้อยปาดขาแต่บ่เห็นเห็ดเลยเนาะ ไป ขึ้นเทิงขึ้นเทิง
ไหน หน้าเขาแตกๆเนาะ
ดอกนี้เหลือบลาเลยนะ
หมานแห้งพี่น้องมื้อนี้หมานคักหมานแน่เขาเดียวเต็มตาเลย สิได้ใส่ตาใหม่แล้วได้จูนเถอะ
ขึ้น เห็นเลย
ย่างเขาเดียวก็เห็น ย่างบ่กี่ก้าวก็เห็นค่ะพี่น้อง ก็พอเพิ่นว่าให้เอากระตามาสองใบเองเนาะ ใบใหญ่ๆเลยเพิ่นน่ะ
แถวนี้ไฟไหม้เด้อพี่น้อง น่าจะเป็นป่าไฟไหม้
โอ้แม่ โหดเนาะพี่น้อง
โอ้โห สอนบ่พี่น้อง
มันเป็นหยัง
ต้องมีคนเหลือใจนี่แหละ <laughs> เห็ดดอกใหญ่ปานนี้
พี่น้องเหลือใจ
เหลือใจแล้ว
โอ้ย เป็นตาเก็บม่วนแท้
แต่ว่ายามถือลงเขาเด้อพี่น้องบัดนี้
เป็นหนักขนาดเลยค่ะ
พอเหลือกระตาหนึ่งบ่อนที่เต็มกันนี่ ตะกร้านี่ยังว่างๆอยู่ ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของตากล้องแล้วพี่นี่ถือตะกร้าเห็ดพี่น้องเด้อ จุ่มงามๆเลยพี่น้อง
สองจุ่ม เอ้ย พี่น้อง
สองหลาย
ขนาดสาวจิ๋มเห็นอันนี้ก็ยังสะออนหลาย เดี๋ยวนั่งเซาเมื่อยก่อนพี่น้อง <laughs> พี่น้องจะว่าลีลาอยู่อัน สี่จุ่ม
เอาไปพูนตะกร้าจุบกลุ่มเด้อพี่น้องมื้อนี้
เออ มื้อนี้ล้นแท้
ล้นจนเหลือเลยครับ
เพราะว่าช่วงนี้เราบ่ทันฮอดด่านเขาพุ่นนะ
แต่ว่าบ่ปักเป๊กเด้อพี่น้อง ผมถือบ่ไหว
หนักเนาะ
เอาแค่เต็มตะกร้าเด้อพี่น้อง มันหนัก ถือบ่ไหวครับ นี่สวยงาม สวยงามพระรามเก้า
หมู่บักแตงขึ้นมา น้อง
ลูกเขาก็มีหน่อยๆ บ่ต้องเอาละ
ดอกหนาๆค่ะพี่น้อง หนาๆแข็งๆ งามค่ะ โดดเดี่ยวเลยพี่น้องตัวนี้ กลางแป้นเลยค่ะ
ดอกบานแต่งามเลยครับ บ่ได้แก่เด้อพี่น้อง ถ้าดอกได้แก่ก็บ่เอาเด้อครับ เอาได้บ่ เนี่ยจัดไหม ได้อยู่ งาม งามเลย
กลางแปนเลยค่ะ
กลางทาง ตัวนี้เห็ดมันปูด้วยครับผม ป๊าด งามเลยพี่น้อง เห็ดตัวนี้จะเกิดเป็นก้อนเลยครับ ลูกเขายังหลายเลย กำลังขึ้น เห็ดมันปู
หน่อแตกๆ เนาะ นี่ ขาขาวๆ
นี่จุ่มงามเลยพี่น้อง สองจุ่มเด้อครับ จุ่มใหญ่ครับพี่น้อง ส่ำกับเห็ดไข่เลยครับนี่ ใหญ่กว่าเห็ดไข่อยู่ดอกพี่น้อง เห็ดไข่น้อยกว่านี้อยู่ กำลังบานครับ เบื้องหลังของเห็ดพี่น้อง ขนมปังเลยครับ หม่องนี้แปนดีเนาะ นี่ก็น้อยพักกินข้าวเด้อครับผม ข้าวเช้า ช่วงนี้ก็ประมาณ 3 โมงเช้า โอ้ หม่องนี้เป็นที่ราบเนาะ อันนี้เป็นสันดอยเด้อพี่น้อง สันดอยครับผม ซึ่งหล่นทั้งเหี่ยถิ่ม อยู่ข้างล่างหลายๆ ก็มีพอได้เก็บอยู่ดอก
หมานอยู่ดอก
หมาน หมาน
เออ เดี๋ยว
แดงจริงคือ
เจ้ากินข้าวกันเนาะ
กินข้าวตัวเฮา
นี่แม่มันไปจุ่ม
ใส่ไปกินหม่องใด เทิงเนาะ ปะ จุ่มงามแฮง ปะ
ก็มาให้นำเนาะ
เออ <laughs> บ่มีต้นไม้ใหญ่เนาะ เป็นต้นน้อยๆ เนาะ ปะจ้าด้วยเฮา
คนมันยังอยู่ มันเทิงจูมแล้วทางล่างนี่บาน
พักกินข้าวเด้อพี่น้องช่วงนี้ก็3 โมงเช้าแล้วครับ เติมพลังก่อนที่สู่ต่อพี่น้อง
เห็ดนี่
กะสิเน้นเก็บแต่เห็ดแดงเนาะ
ไม่เฮ็ด
เห็ดอื่นบ่
เห็ดอื่นบ่ค่อยมี
เห็ดอื่นบ่มีหรอกค่ะมีแต่เขาออกแต่เห็ดแดงค่ะพี่น้อง
ก็เหลืออีกตะกร้าหนึงเด้อพี่น้องก็ว่าอาจจะใช้เวลา
แต่
ประมาณ2 ชั่วโมงนี่แหละ
แต่เห็ดมันปูมันจะมันดอกใหญ่
เห็ดมันปูบ่ต้องเอาหรอกว่าเอาไปหยัง
งามพูน
นั่นนั่นเห็นมาต่อให้ซื่อ
ต่อให้เขาต่อให้เขาต่อให้
ไป
พาพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวเอาพลังก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวพอกัน
เดี๋ยวเจอกัน EP 2นะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณทุกการติดตาม
พี่น้องชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้เจ้าจิ้มมาเชิญในเด้อพี่น้อง
ครับ วิวสวยงามเลยครับอยู่นี่รู้สึกว่าที่ใกล้ๆกับไอ้ชายแดนลาวเลยเนาะ
จ้า
แม่นเพราะว่าลงหลุมนี้ไปก็เป็น
เขตรอยต่อค่ะพี่น้อง
ครับนี่ลงหลุมไปนี่เป็นชายแดนลาวเลยพี่น้องแต่บ่ลงไปดอก
เดี๋ยว
พบกับยานด้วยกันนั่นละ
กินข้าวพักกินข้าวกินน้ำค่ะข้าวเช้าเลยค่ะพี่น้อง
แม่น ที่เขาแล้วลุยต่อพี่น้อง
จ้า
ไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ